เวลาฟังคำสั่งของฉัน
ทุกคนครับโหวตสีเหลืองไอ้เหลืองมันปาดผมห้องออกซิเจนครับ ไอ้เหลืองตายจ้าเวลาย้อนดีมากไอ้เหลืองมันปาดผมห้องออกซิเจน ผมรีบวิ่งมาตบปุ่มเลยจะตบไม่ได้ ไอ้เหลืองไปครับ
อืม ออกคู่เลยเออแค่นั้นแหละ ไว้แจ๊คไม่เบาส้มปะ
ไอ้แดงอ่ะมันมาปาดผมที่ห้องออกซิเจนอ่ะ วิ่งมา sprint มาปาดผมห้องออกซิเจนแล้วย้อนเวลาก็ย้อน แล้วไอ้แดงแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะวิ่งไปที่ที่โรงอาหารแล้วก็ล็อกไว้อ่ะผมเลยตามไปไม่ได้ แดงอ่ะเป็น อ่ะเออเออสแกนดิสแกนดิสแกนให้ดูดิ เออ ไม่มีสแกนอ่ะมันไม่มีสแกนหรอก ผมเป็นผมเป็นนักสืบอ่ะบอกไว้ก่อนอ่ะ
คือ ปล่อยปล่อยทรยศไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันฆ่าใครไม่ได้แล้ว คือผมโดนทรยศฆ่าด้วยไง เออแล้วถ้าแม่ง ย้อนทีแม่งชุบสองคนเลยเหรอวะ ถ้าย้อนทีแม่งย้อนโคตรเก่งแม่งชุบสองคนเลย ผมโดนไอ้ส้มเนี่ยแหละตายแต่ว่ากลับขึ้นมาได้นะ ปล่อยเอาเอาแฝงก่อนอันนี้เอาแฝงก่อนเพราะว่าทรยศมันทำอะไรไม่ค่อยได้
เมื่อกี้สีอะไรแก้ไฟนะสีทองสีอะไรนะแก้ไฟ เดินเข้าไป มีสีทองสีน้ำเงินเฮ้ยสีทองสีอะไร
ทองอ่ะไอ้สีทองวิศวะ สีแดงอ่ะปาดผม
ไอ้เหลืองมันปาดผม ผมระเบิดไม่ได้ เอาไอ้เหลือง
โอ้ เอาแดงไปก่อนแดงมันปาดผม
เอาแดงไปก็ได้
พอว่ะ
คือแบบว่ามัวเล่นอะไรคือแก้ปฏิกรณ์ช้าปะ แก้ปฏิกรณ์ช้าไปหรือเปล่า ไม่รู้ไอ้แดงมันไประเบิดท่อ ไอ้ตัวของแอดมินอะไปดูดิ ของแอดมินอะมีเปล่าไม่รู้ลองไปดู มี แก้ช้าแบบนี้เดี๋ยวโดนหยุดเวลานะ
ผมเป็นไวท์แจ็ค
แดงก็ เออ ไม่ถามหน่อยมัน อืมสแกนเหรอ มันมันมีสแกนบ้างอ่ะ อืมม่วง แล้วก็ใคร
เมื่อกี้เห็นชมรออยู่หน้าห้องปฏิกรณ์ปะ เหมือนจะ เมื่อกี้วิศวะแก้ใช่ปะ เดินเข้าไปพอดี เหมือนจะไม่เห็นใครอะ แต่ว่าชมรอ อะ
ห้องพยาบาลผมก็ระเบิดไปแล้ว รอบแรกอะรอบแรกสุดเลยอะ ผมระเบิดห้องพยาบาลไปด้วยไปดูห้องพยาบาลมันจะได้สแกนตัวด้วย สองอย่างในครั้งเดียวเลย ไปห้องพยาบาลนะงั้นนะ มาห้องพยาบาลนะ
ชัดเลยแดงแฝง
สีมิ้นท์กับ สีมิ้นท์กับสีม่วงดีแน่นอน
เออผม ก็ ไม่อยากรู้อะไรแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะ ต้องถามคนที่มันเข้าไปดูระเบิดท่อก่อนนะมันมีท่อระเบิดท่อป่ะ ผมคิดว่าไอ้แดงมันอาจจะเป็น ก็แห่งการเอ้ยไม่ใช่ดิก็แห่งการเวลาอะไรวะนักฆ่าแห่งการเวลานะ เพราะว่ามันอาจจะ เออ มันปิดประตูด้วยมีหนึ่งปิดประตูสองหยุดเวลา
แต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นอยู่กันสามสี่คนอะตรงนั้นอะ ที่เหลือหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่ใช่อ่ะบอกแล้วว่ามันก็เป็นสัปเหร่อดิ
เงินหายก็นึกว่าเจ้าเวลาตาย ไม่เห็นย้อนไม่ทำอะไรเลยเห็นหยุดเวลาอย่างเดียว
ไม่สแกนมันไม่หมุนวะขึ้นแต่เสียงแบบเออ
เออสีม่วงไปดูสีม่วงสแกนหน่อยนะถ้าสีสีม่วงมันจะสแกนอ่ะในในโหมดสีพวกเนี้ยมันไม่สามารถสแกนหมุนนะ ม่วงอ่ะต้องไปอยู่ข้างหลังเครื่องแล้วกดสแกน เออแล้วมันจะทะลุพอมันทะลุก็คือคนดี
เออ น่าจะรู้ แบบผมเป็นอยู่รอดนะ เดี๋ยวเราแก้ไฟเองครับ
สแกนเสร็จ แล้วออก แล้วคือผมอยู่ในห้องน้ำ
อืม อ่ะ งั้นเราชมพูไป
หายเดียว
ยังหายใจไม่สะท้อน
ไอ้เหี้ยไม่น่าโหวต
ความจริงมีเพียงหนึ่ง
ใช่
ใช่
เดียวเท่านั้น
ใช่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 